นี่ครับผมนะ เรามาบุกวัดฉลองนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกกันนะ เราไม่มานานมาก มาตั้งแต่วัยรุ่น เป็น 10 ปีแล้วไม่ได้มา ไปกัน
คนแก่ คนแก่รู้คิดว่าวัยรุ่นว่ะ โอ้
หนึ่ง ถ้าอย่าง
นี่ไม่ได้ไปที่ต้องไปนะเว้ย บอกก่อนนะ ต่างชาติเยอะมาก เยอะมาก เยอะแรงเลย ไปแลกกัน ใครไม่ไปที่ต้องไปเลยนะ เชื่อมา ต่างชาติเยอะมาก ยังคิดว่าพี่โร ตกใจหมด มึงบ้า ลุกขึ้นมาพันนั้นพื้นเราเอา
คนเยอะอย่างนั้น
อ๋อ เราถ้ากูต่อมึงตัดแต่งพื้นแล้วเรา
มาเลยว่าทำไมมันแพงจังเวลาประมูลทีอะ นี่เรามาขายน้ำส้มดอเด็กพังงาที่งานนี้ได้มาไม่รู้ แต่ไม่มีตังค์ประมูลทีอะ
ถ้าไปขายงานประมูล ประมูลเติ้นไปเก็บตังค์ให้ได้สักหมื่นก่อนไป
นี่พามาเที่ยวว่าผมนั่ง
ร้านปิด
พังงาก็ได้มาเยือนสักนิดนะ
เติ้นปิดไปเรื่อย ร้านน้ำชงดอเด็กพังงามันปิดแล้วโว้ย น้ำมันเที่ยวอย่างเดียว
หลวงพ่อแช่ม ก็ท่านเจ้าวัดนะ แกจะอยู่นี่แล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ เข้ามา
ดีนะเนี่ย มาเข้าวงเข้าวัดด้วย โอ้
ลุย เดินมาถึงดอเด็กพังงาวะ มารู้จักเรากัน มาลุย มาลุยใช่ไหม มาลุย มาลุยค่ะ มาลุยครับผม ครับผมครับ นี่มาโป้ถึงนี่เลย มา เรามาขายที่นี่เลยนะ ใครมานะ มาอุดหนุนแกกันนะ นี่หมดแล้วยัง
ได้แล้วหมดแล้วค่ะ
กินได้ กินได้อะ ก็มานะ มาซื้อ นะ เอา เดี๋ยวเรามา เอ้ย เราขี้เกียจถือแล้วแต่ว่า แจกครับตอนไหน
เอา นั่นจ่ายตังค์เสร็จถึงก็ฝากไปข้าวไว้ ไม่ต้องถือแล้ว โอ้ น่าค่อยมาวันหลัง
ดอเด็กพังงา มาซื้อเหนียวหลามพังงาที่ภูเก็ต ใครผ่านมาก็แวะมาซื้อนี่แถวนี้ทั้งแถบเลยเห็นไหม มารวยบ้านเรานะ กินได้นะ จริง นี่ ต้องมาจากพังงามาซื้อเหนียวหลามของพังงาที่ภูเก็ตเรา
แต่ซื้อบอกเหล็ก 20 บาท ทำว่าไปซื้อเขาแล้ว เอาแต่ละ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 
ปิ๊ก บอยไหม ปิ๊ก
มึงนี่ตั้งแต่คลิปนู้นแล้วไม่วะ เดี๋ยวพูดไปนี่ อ่านชื่อเขาไม่ออกเลย แต่คลิปก่อนแล้วไม่เอา ไปทำการบ้าน ไปทำการบ้านมา ไปเรียนมาไหมภาษาไทยอะ
เนี่ย แกมาขายงานวันลองแล้วนะ ไอ้เบอร์ก็มา มานะ ยังกิน
มึงเป็นพม่าไหม คือเขาว่าดอเด็กเป็นพม่าวะ กูว่าเช้ามึงอย่าเช้า เขารู้กันหมดแล้ว หมดงานแล้ว ดอเด็กพังงาเป็นพม่าครับ
ถ้าทุกคนถ้ามาก็แวะมา ร้านชาชีพอยู่ทางออกเนาะ ทางออกประตูอะไร อ๋อประตูหน้าวัดมันจะมีทางเข้าทางออก อ๋อ ทางออกประตูหน้าวัด โอเคพี่ นะ เอาไหม กินข้าวไหม กินข้าวไหม จิ้มน้ำ ขอบคุณครับ ได้ นี่ไปหาผมตั้งแต่ตอนอุ้มอยู่อะ นี่โตแล้ว แลนี่ FC ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องนู้น นี่โตมานี่แล้ว แลร้อยแล้ว
ร้อยแล้ว ตอนนี้กินหรูเขาแล้วเนาะ โอ้ ร้อย ร้อย ร้อย
แล้ว แล้ว มา มา มา
ติดอ่างเลยเนาะ เออ นะ มีอะไรหรือเปล่า เออ แหลงไปเลย แหลงไปเลย ไม่หาญใช่ไหม
โอ้ อิบทะเลดองร้านดัง ใครผ่านมาก็แวะมา โอเคนะ ฝากร้านนี้ด้วยนะ นี่แหละที่สุดสั่งเลยนะทุกคน
สดก่อนนี้ต้องไปตกเอง ไปงมเอง ไปจับเองในทะเลเลยครับ แทงเองเลย อีโร่ ใส่ยังดีอยู่ปีมาพอดี พอดี เดี๋ยวกูให้ตังค์เพิ่ม แกงเปือน แกงเปือน เอา
Yes. มาเจอถึงวัด
Yes. โอ้ มึงเข้าวัดได้ปือ นาแหละตามันโกนแหละ เออ ลาบูบูนะ หมด ลาบูบู
ตกใจ นึกว่านี่ลาบูบูกันนะ น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เออ มึงก็ต้องดี ลาบูบูไหม ขึ้นมาได้ไหม ตอนแรกมา อะไรเอาไหม ไม่เอา เอาลาบูบูไป ไม่เอา ไม่เอา มันบอกว่าลาบูบูก็ไม่เลี้ยงแล้ว เขาเลี้ยงทามากอตจิวะ ตั้งแต่กู ตั้งแต่ เท่านี้ เท่านี้ โอเค ไปแล้วครับ
คลิปวัดฉลองยังมีเลยนะ ลงง่าย ลงง่าย ก็ต้องคว้าง ไม่แลกก็ต้องแลก ใช่ไหม แต่เดี๋ยวมาลงปือไม้นะ โหลดจุ่มกับโอ้